วันนี้มาอร่อยกับเดอะแป๊ะสุน Official กับเมนูเคาหยก หรือที่คนไทยชอบเรียกว่าหมูกรอบตุ๋นผักกาดดอง สูตรกวางตุ้งซะด้วย เมนูนี้ร้านแป๊ะสุนไม่มีขายนะจ๊ะทำให้ดูเฉยๆ แต่สำหรับคนที่อยากจะทานบะหมี่ก็คลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย ส่วนวัตถุดิบผมขึ้นให้แล้วนะ จดกันเลยนะจ๊ะ เอาละถ้าจดแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลย อันดับแรกนี่เลยเราตั้งน้ำมันก่อน จุดไฟตั้งน้ำมัน คุณผู้ชมครับ เมนูนี้จะใช้ด้วยทำด้วยหมูกรอบนะ หมูกรอบเนี่ยผมสอนทำไปแล้วเพื่อเป็นการประหยัดเวลาคลิกไปที่ตรงนี้เลยด้านนี้จะมีวิธีการทำหมูกรอบไว้ให้นะครับนี่เราก็ทำมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะ แล้วเราก็จะทำการทอดหมูกรอบนะครับ เอาละเราจะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ เราจะใช้อุณหภูมิประมาณ 200 อยากให้รู้ได้ไงว่า 200 นี่ไง ยังไม่ถึง โดยที่วิธีการทอดนะครับ เราจะเอาหนังลงนะ เอาหนังลง แล้วเราก็พอแค่นี้ให้หนังเขากรอบนะครับ เอาละ ใจร้อนกว่าน้ำมัน เกือบละเกือบละ 176 องศา วิธีการทำไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลานิดหนึ่งเพราะมันเป็นการตุ๋นอย่างที่บอกถ้าตุ๋นมันจะใช้เวลานานใช่ไหมครับ195 แล้วอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
แล้วทำไมต้องทอดก่อนเอาไปตุ๋นด้วยอะเอาไปตุ๋นอย่างนี้เลยไม่ได้อะ
คือที่เขาทอดเนี่ยเขาต้องการให้เนื้อหนังมันเนี่ยมันจะมีการตึงๆแต่ถ้าเราเอาหมูดิบเนี่ยนะไปต้มแล้วเราก็ไปตุ๋นเลยเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับเรากินสามชั้นต้มแบบไข่พะโล้ไง
อ่า
แต่อันนี้มันทอดก่อนเพื่อที่จะให้เนื้อเขาเนี่ยมีความตึงขึ้นมาคุณผู้ชม200แล้วนะเห็นเปล่าเอาละชวนคุยเราเอาหนังลงได้เลยนะครับนี่ แล้วเราก็ทำการห่างไกลเขาสักนิดนึงนะครับ
หนี หนีหนีทำไม
<laughs> มันดีดไงมันกระเด็นเพราะมันหนังเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่นะครับเวลาเราทอดเนี่ย นั่นมันก็จะกระเด็นใช่ไหม
โอ้ยเป็นพ่อครัวไงเนี่ยหนีกระทะแล้วนะหนีน้ำมันเนี่ย
ก็ต้องเซฟไว้หน่อยสิใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเทเลอร์ทะล่าเอาหน้าไปร้อนนะเราก็จะทอดเนี่ยประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับเพื่อให้หนังเขาเนี่ยพองแล้วก็แตกออกมานะครับส่วนตัวเนื้อเนี่ยเราก็อาจจะพลิกให้เขาโดนความร้อนสักเล็กน้อยเพราะว่าหมูเนี่ยเราต้มสุกอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกนะต้มทุบอบทอดนี่คือวิธีการทำหมู3ชั้นนะครับเร็วๆนี้ทำเป็น product ขายเลยไหม
จะขายหมูกรอบอ่ะ เฮ้ยลูกค้าก็จะซื้อเปล่ามา test เสียงกันหน่อยไหม
เนาะ เอาไหมถ้าผมทำหมูกรอบส่งขายทำแบบราคาขายส่งอ่ะขายแบบที่อื่น ราคาถูกกว่าที่อื่นเป็นครึ่งอ่ะน่าสนใจไหม
ให้ทางบ้านเขากดมาหน่อยสนใจสนใจ
กดหนึ่งเหรอสนใจกดหนึ่งไหม ที่หนังเขามันจะมีความชื้นซ่อนอยู่นะครับมีน้ำมาพูดง่ายๆมันก็จะแตกปุ๊บปะโป๊ะปะนะครับระหว่างที่เรารอทอดอยู่นี่นะครับเราเตรียมน้ำเย็นๆใส่น้ำแข็งตรงนี้ไว้นี่
เท
เดี๋ยวผม
ใส่กระทะเลยเหรอ
ไม่สิตอนที่เราเอาหมูขึ้นมาเนี่ยเราก็ใส่ลงไปในน้ำเย็นแล้วเทลงไปก็ไฟลุกสิโอ้ตายแล้วเสียโฉมหมด เป็นตากล้องกับอาหารนี่มาเป็นปีแล้วยังมาถามเอาละครับคุณผู้ชมน่าจะพอได้แล้วนะ เห็นไหมหนังเขาเริ่มอันนี้นะเราก็พลิกอุ้ยเนี่ยอันตรายนะคุณผู้ชม พลิกด้วยความรวดเร็ว ให้เนื้อเขาลงสักเล็กน้อยนะครับให้เนื้อเขาได้แบบมีโดนกริวบ้าง ขอบคุณครับเลขาเหอนี่พอแล้วนะครับนี่เราก็หนีบเขาขึ้นมา เราก็ปิดไฟเขาได้เลย ปิดไฟเขานี่ให้เขาสะเด็ดน้ำมันเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็ใส่ลงไปในน้ำเย็นเลยเอาหนังเขาลงนะ นี
ทำไมต้องชุบน้ำเย็นด้วย
่ ชุบน้ำเย็นให้เขาแบบหดตัวเลยไง
อ๋อ
เอาจริงๆนะอากงก็ทำให้ดูแบบเนี้ยก็เลยจำมาตอนนั้นก็ไม่ได้ถามอากงละเอียดขนาดนี้นะแต่ถ้าให้เราเดาก็คือว่าจากที่มันมีความร้อนเนี่ยแล้วพอมันโดนความเย็นเนี่ยเนื้อมันจะรัดตัวอันนี้เราเสร็จแล้วนะเราก็เทน้ำมันตรงที่เราทอดเขาเนี่ยนะครับออกมาได้เลยนี่เทน้ำมันเขานะครับ
อื้อหือ
เป็นไงอ่ะ เมื่อก่อนผมหล่อกว่านี้อีกนะ เนี่ยมาทำนู่นทำนี่เสียโฉมหมดแล้วเอาละครับจุดไฟอีกครั้งหนึ่ง อันดับแรกเราใส่สามเกลอลงไปผัดเลยนะครับ สามเกลอนะมีคนคอมเมนต์มาถามว่าสามเกลอคืออะไรก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยไงครับแล้วเราก็โขลกเขาให้แหลกเลยนะ นี่สามเกลอนี่ก็คือเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องเทศนะเพื่อที่จะให้เมนูนี้มันหอมอร่อยนะครับ สูตรนี้ผมใส่ผงพะโล้นะลงไปสักครึ่งช้อนนะครับครึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลยแล้วก็ผัด เป็นไง อารมณ์เนี่ย คือมันจะคล้ายๆกับ ขาหมูหรือว่าสามชั้นต้มพะโล้นะครับจะประมาณนั้นแต่อันนี้มันจะพิเศษหน่อยคือเราใช้เป็น สามชั้นแล้วก็ทอดเป็นหมูกรอบเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีผักกาดดองเอาละอันนี้สามเกลือได้แล้วนะครับเราก็ทำการใส่ผักกาดดองนะผักกาดดองเนี่ยเวลาที่เราซื้อมาก็เป็นหัวแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็มาทำความสะอาดมาล้างก็ให้เกลี้ยงเลยนะเพราะมันจะมีรสฝาดฝาดเล็กน้อยเราก็ใส่ผักกาดดองตรงนี้หนึ่งหัวลงไปได้เลย ลงไปได้เลยนะจ๊ะแล้วเราก็ทำการผัดเขา นะครับ โอ้ยกระเด็นกระเด็น หอมจังเลยเสียดายเนาะคุณผู้ชม กล้องมันไม่มีกลิ่นน่ะถ้ามันสื่อสารกลิ่นได้นะจะรู้เลยว่ามัน หอมขนาดไหน เอาละพอเขาคลุกเข้ากันแล้วนะครับเราก็ทำการใส่ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะตรงนี้ลงไปได้เลยแล้วเราก็ผัดเขานะครับนี่ตามด้วยน้ำมันหอยสัก2ช้อนนี่ คุณผู้ชม หอมเลยหอมเลย ผัดเขาเข้าไปได้เลยนะครับแล้วเราก็ตามด้วย เหล้าจีน แล้วก็น้ำมันงา เห็นไหมเพิ่มความเป็นจีนนี่ครับเหล้าจีนน้ำมันงาใส่ลงไปเลยอันนี้เราก็ผัดเขาให้เล็กน้อยนะผัดเขาอีกเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้น้ำตาลอ้อยตรงนี้เขาละลายนะครับแล้วเราก็ใส่น้ำเนี่ยพอประมาณท่วมผักกาดดองนะครับ โอเค แล้วเราก็ทำการ ตุ๋นเขาไว้สักเล็กน้อยตุ๋นผักกาดดองนะให้เขาเข้าเนื้อเลยนะโอเคครับผมถ้ารู้สึกว่าสีเขาค่อนข้างที่จะจืดไปนะครับเราสามารถเติมสีด้วยซีอิ๊วดำได้นะครับอันนี้ซีอิ๊วดำนี่สำหรับเติมสีนะให้สีเขามีแบบ ความเข้มๆหน่อยเอาละโอเคเราตุ๋นเขาไว้รอเขาสักครู่นะครับปึ๊บทีนี้เราก็ทำการหั่นหมูกรอบเรา เตรียมเขียงแล้วนะแล้วก็กระดาษซับน้ำนี่ ให้เขาแห้งๆนะครับมันจะได้ไม่ทำให้ ผักกาดดองตุ๋นของเรามันมีน้ำไปลงไปไงเดี๋ยวมันจะจืดเอาละปึ๊บ ซับน้ำซับเขาให้เนี่ยขั้นตอนมันมีเนาะ ถึงไม่ค่อยได้ทำทานเนี่ยเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาทำการแล้วเราก็มาหั่นเขาเป็นบ้างๆแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าเราไม่บ้างไว้นะคุณผู้ชม อย่างที่บอกเรามาหั่นเป็นแผ่นๆเนี่ยนึกมันจะแหลกไงเนื้อกับหนังมันก็จะแหลกนะครับไม่สวยนี่เลยเราอย่างนี้ได้เลยครับหั่นแล้วนะกล้องไหนเนี่ยไม่รู้จะงงไปหมดแล้วโอ้คุณผู้ชมเราหั่นแล้วนะแล้วเราก็ทำการเรียง บางคนก็ชอบเรียกเมนูหมูคว่ำนะ แต่เดี๋ยวมันทำไมหมูคว่ำเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่เราเรียงลงไปอย่างนี้นะครับนี่ อุ้ยเรียงลงไปแบบนี้ เรียงลงไปแบบนี้เลยผักกาดดองของเราก็ออกไปก่อนนะ ผักกาดดองนี่นะครับชอบเยอะใส่เยอะนะครับ ชอบน้อยใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ โอ้โหอะไรจะแม่นขนาดนั้น มือหมดพอดีเอาละครับคุณผู้ชม นี่หมดพอดีเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังทานก็ได้ <laughs> เพราะว่าเรายังต้องเอาเขาไปไว้ที่ซึ้งอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาซึ้งก่อนนะ เอาละครับ ซึ้งมาแล้วซึ้งหรือไม่ซึ้งซึ้งก็แล้วแต่เธอจุดไฟ เอาละครับคุณผู้ชมจะรอให้น้ำเดือดก็ได้นะครับหรือจะใส่ลงไปเลยก็ได้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับในการที่จะ ตุ๋นหมูกรอบ ผักกาดดองในครั้งนี้เอาละ ปึ๊บ อีก1ชั่วโมงเรามาดูกันเตรียมจะอร่อยกันแล้วอีก1ชั่วโมงเจอกันครับเอาละครับคุณผู้ชม1ชั่วโมงผ่านไปพอดิบพอดีเลยเรามาดูผลงานกันนะครับ คุณผู้ชมหอมอ่ะ มันหอมเนี่ยพูดไม่ถูกแต่มันหอมหอมหอมเลยแหละทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใส่ลงไปหอมเลยเอาละครับ1ชั่วโมงผ่านไปนะเราก็มาจิ้มเทสดูไหมว่ามันนุ่มนุ่มหรือยัง นะครับโอเคโอ้นุ่มแล้วนุ่มแล้วคุณผู้ชมเอาละเอาละ ทำการปิดแก๊ส แล้วเราก็ ยกลงจากซึ้งได้เลย เดี๋ยวก่อนนะตั้งท่าก่อนเพราะว่ามันร้อนนะครับยกลงจากซึ้งก่อนเลยนะปึ๊บ มาพักไว้ตรงนี้เอาละ แล้วก็ นี่ ตรงไหนต่อดี มันร้อนนะครับคุณผู้ชมเอาละ เราก็ทำการ นี่ครับ ยกออกมา ยกออกมา เอาแล้ว เอาละครับเอาละครับเอาละครับนี่เอาออกไป นี่อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เรา เขาเรียกที่เขาเรียกหมูคว่ำครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาจานเนี่ยปิดเขาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็พลิกเขากลับมาแต่ทีนี้น้ำมันเยอะใช่ไหมเราหน้าที่จะ รินน้ำออกบ้างนะครับนี่นะรินน้ำออกนะครับตักน้ำออก นี่ บางสูตรนะครับน้ำที่เขาตักออกเนี่ยเขาก็จะไปนำแป้งมันมาละลายนะตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาน้ำแป้งมันละลายเพื่อจะให้มันเหนียวเหนียวไม่งั้นเวลาเราคว่ำเขานะน้ำมันจะไหลเลยไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาน้ำเขาออกนะครับ โอ้แต่คุณผู้ชม โอ้ยหอมอะขั้นตอนระทึกใจที่มาของคำว่าหมูคว่ำนี่วิทยายุทธชั้นสูงมันอยู่ตรงนี้ ปั๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดพร้อมจัดจานกันเลยดึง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 ลุ้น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  ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเคาหยกเมนูสูตรกวางตุ้งเลยนั่นเนี่ยโอ้โหนี่ไงหมูกรอบตุ๋นผักกาดดองที่คนไทยเรียกกันนี่เป็นไง หน้าตาดีน่ากินมากๆเลยเอาละไม่เสียเวลา10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นก็ต้องลงมือชิมอันดับแรกนะคุณผู้ชมผมอยากจะลองชิมน้ำนะนี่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  หวานหวานเค็มๆหอมหอมเครื่องเทศอ่ะ หายอ่ะทนไม่ไหวแล้ว มันจะว่าเหมือน ขาหมูมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมกว่าขาหมูนะนี่คุณผู้ชมนี่ ชิ้นเต็มๆแบบนี้เลย เอาเลยไหมนี่ <laughs> ลูกชายก็ไม่ห้ามเลยนะนี่คุณผู้ชมนี่น้ำจิ้มขาหมูก็ได้นะหรือว่าจะจิ้มกับซีฟู้ดก็ได้แต่ว่าต้นตำรับอ่ะ เขาไม่ได้จิ้มอะไรนะครับผมก็อยากจะลองกินแบบต้นตำรับดูก่อน นี่เป็นไงอิจฉาแล้วสิเคาหยก ละลายในปาก มีให้ได้เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับนิดๆแต่มันนุ่มละลายในปากเลยคุณผู้ชม นี่นะแก้เลี่ยนด้วย นี่เลยผักกาดดอง อร่อยอ่ะ เด็กๆมิน่าลูกชายถึงขอเบิ้ลนี่เห็นอยู่อย่างนี้นะ 5-6 ชิ้นนี่นะไม่คารนานมือลูกชายผมแล้วนะไม่คารนานมือลูกชายผมเลยเนี่ย มันกินหมดเลยนะเนี่ยพูดมาก็เสียเวลาข้าวสวยต้องมาแล้วงานนี้เพราะนั้นก็อายุวันโนสุขขังพลังหลาแล้วจ้า